โอเค สวัสดีครับพบกับผม <coughs> M ในช่อง MHUb V3 นะครับ ก็อยู่ในเกม ROX Next General นะครับ <coughs> วันนี้ก็มา ทำการ refine นะครับ refine เจ้าตัว อาวุธทองนะครับ มีดแอดนะครับ อาวุธทองนะครับ ตอนนี้ก็ ผมบวก1อยู่นะ แล้วก็ อันนี้อัปเกรดจากเมื่อวานนะ <coughs> ก็ของทองนะครับ บวก1แล้วนะครับ แล้วก็ ของขาวก็บวก1นะครับ แล้วก็ talisman นะครับ บวก2นะครับ แล้วก็แหวนนะครับ อย่างละ1เนาะ ทีเนี้ย วันนี้ผมจะมาบวก มีดทองนะครับ ขึ้นบวก2นะครับ ไม่รู้ได้เปล่า เพราะว่ามันบวก1อ่ะ มันติด 100% แล้วใช่ปะอันนี้ก็บวก2นะครับ ไม่รู้ติดไหมนะครับ มันใช้10ทั้งหมด12ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ บวกทั้งขาวแล้วก็ทองทองนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวไปตีทาริสก่อนนะครับ ทาริสก่อน <coughs> โอเคนะครับ ก็ เป็นกำลังใจด้วยนะครับกำลังใจด้วย ไม่รู้ว่าติดไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวตามสูตรเลยนะครับ ผมจะใช้ตาม สูตรผมนะครับ สูตรผมนะ ผมเปิด preset ใหม่นะครับ <coughs> ตามสูตรผมนะ ใครจะทำตามก็แล้วแต่นะครับ สูตรมันนะครับ ผมเคยได้เห็น ผมเห็นไอ้สูตรเนี้ยผมได้มาจากฝรั่งนะ แต่ฝรั่งเขาตีเมืองอีสูตรนะครับ เมืองระดับนะ โอเค เดี๋ยวอุปกรณ์เราก็ ใส่ไปแล้วนะครับ เราใส่ของทองมาก่อน อ๋อ ลืมอัพ skill สักครู่นะครับ เดี๋ยวอัพเป็น ถือสองมือไปเลยนะครับ <coughs> โอเค แล้วก็ทาริสนะครับ อ๋อ แล้วใส่ไปหมดเลยก็ได้ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากิน ยาเพิ่มรักไปนะครับ บวก10นะครับ สเต็งไปอีก10นะครับ ไอจีไปอีก10กินไปเถอะครับ กินไปเถอะ กินมั่วๆไปนะครับ ขำๆนะครับ กินหมดทุกอันอะ อ่ะกินให้หมด ไหนกินแล้วกินให้หมด โอเคนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตีจาก ทาริสก่อนนะครับ เริ่มจากตีจากทาริสนะครับทาริสตัวนี้นะ ทาริสแมนนะครับ แล้วก็ ดับ มีดขาวนะครับแล้วก็ไปมีดทองอันสุดท้ายนะครับ จะวนนี้3รอบนะครับโอเคไปครับ สวยสุมันนะครับ ไปครับ หัวเลยครับ แตกเป็นหนึ่งนะครับแตกหนึ่ง โอเครอสักครู่ครับ เราสั่งเวอร์ทาริปไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เหลือทองทองนะครับ วุฒทองวุฒทอง เฮ้ยเป็นไงล่ะไงล่ะ <laughs> โอ้วะทาริสแตกไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับเราเอาของทองขึ้นก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บแร่ให้ครบ ทั้งหมดเท่าไหร่อะใช้24ใช่ปะ24มันต้องใช้ทั้งหมด30ก้อนโอ้ ในได้ขุดแร่อีกหลายวันนะครับ <laughs> ก็จะโหดก็พักใหญ่เลยครับของผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยนะครับเล่นไปเรื่อยนะ ตัวนี้นะครับขำๆนะครับ ใช้หมด30ก้อนนะเพราะว่าเดี๋ยวตีขึ้นพร้อมกันนะครับเป็น3เป็น3แล้วก็เป็น4พร้อมกันนะ ไม่รู้ขึ้นเปล่า <laughs> โอเคนะครับ เอ้ยไม่ได้ดูเลยสิเมื่อกี้ attack เท่าไหร่นะครับ ก่อนตี attack เพื่อนประมาณนี้ครับ ไม่เอาดิไปเป็น preset หนึ่งก่อน attack 1,500นะครับ <coughs> UD ก็เท่านี้ครับ ตีกระจึงนะครับ ผมใช้ในลากอยู่นะครับในลากให้มันเอาเวลมันเวลไวนะครับ โอเคได้ฟรีมาก้อนหนึ่งโอเคไหมครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเหมือนที่ผมบอกครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมตีบอกเลยผมจะ มาถ่ายคลิปทุกครั้งเลยนะครับที่ตีบอกนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาเป็นว่าเราตีดาบทองเราตีมีดทองเราตีมีดทองบวก2ติดนะครับวันนี้โอเคนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่กูพร้อมเพลงร็อกแต่กูมีพลังยังไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดด แรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นไทยกันแทสเต็มไม่ให้เคสแพ้